เวลาทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงชั่วขาดมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกๆอย่างไม่คลือออ่อนไหวฉันคงยุมองเธอยังไม่มีเงินไเพียงแค่เสียวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานเดียวได้โอนิ่ n วนแคเธอเท่านั้นที่ต้องการเธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลถหยุดเวลาด้วสายตาเธอถหยุดเวล สุดี่เมื่อตอนที่หยุดแล้วหันมาไม่ว่าเป็นใครก็หันตามเธอทำให้โลกทั้งใบหมุนช้าลงทุกอย่างดูเหมือนจะสดใสว่าตอนที่เธอทำหน้างงชีบอก่อยทำไมเธอถึงดูดีเท่านี้ว่าชีว a นนี้ y o ว่าช t นี้แอบยิ้มแอบมองไปอยู่ใกล u ใกล้ก็สาลิโนว่าสก o i n g on แต่อยู่ตรงนี้ไม่อยากไปไหนเลยเธออาจไม่รู้เธออาจไอ all you got สายลมและเธอจะรู้ตัวเมค่าของใจนหลายคนมน Eden โลกทั้งใบไม่มีแรโน้มถ่วงชั่วขณะดนันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกกอย่างไม่เคลือ่อนไหวฉันต้องหยุดมองเธอย่งไม่มีเงิ่ในรเป็นแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานๆ o ยาได้โอลิ o วอรแค่เธอเท่านั้นที่ต้องการเ,เธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลที่หยุดเวลาที่สายตาเธอที่หยุดเวลาที่หยุดเวลาด้วสายตาคิดช่วงเวลา ควาเธอยังฝาดึงเธอ,อทำให้ฉันมันอยู่ในฝัน,นเปนแทบเป็นลมเวลาตื่นอยากจะลองหลับตาแต่เธอได้มองกลับมามันคลับคลายคลับคลายแล้วเธอกระเดือลับลา ไม่ได้ยินความคุ้เลยเปิดคำทำตัวให้ฉันเันได้แค่คนที่เธอไม่เคยจะจำ mm. มันเวทมนตร์นีสักแค่รับแม้จะเล่นคนไม่เก่ยังสิจะอยู่ที่ไหนและเล็กในแฮบ,บไม่รู้จะหนีคุกกลาถ้าตื่นขึ้นมาในครุ่งคืนทั้งโลกแลนมีแค่สองเราวันที่ในฝันเอาไว้เธอคงไม่เข้าใจมันอาจจะมีสักวันไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ mm. เวาเหลือเพียงใบไม่มีไรนองถั่วชั่วขันหนาแน,นไม่มีอะไรที่ต้องห่หวง เธอทำให้ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองเธอยังไม่มีเงื่อนไขที่แค่เสียนาทีได้เป็นเวลาที่น่านๆเลยได้อลิบอ้อนแค่เธอเท่านั้นที่ต้องการาเธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลไม่หยุดเวลาไม่ยหยุดเวลาไม่หยุดเวลา